ตอนเช้ามื้อนี้สิมีการเฮียนสานส่อนพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้สิสานส่อนได้สานส่อนได้แล้วก็มากับมาลิ้นน้ำได้นี่สิสานส่อน การสานส่อนสิมีจักไม้ไผ่บ้านเฮาได้ยี่สิบห้าเส้นได้นี่ยี่สิบห้าเส้นแล้วก็เส้นที่ยี่สิบหกได้คือเป็นตัวสานตัวสานได้นี่ตัวนี้มันสิเป็นตัวสานได้ฝนตกมือเมื่อวานฝนตกมื้อนี้สิเฮียนสานส่อนได้นี่นี่คือการสานส่อนได้นี่สานส่อนส่อนนี่เขาเอาซ้ำภาษาบ้านเฮาก็เสือนอนกินว่าง่ายๆส่อนส่อนส่อนนี่วิธีการที่เฮ็ดส่อนนะพี่น้องไม้ไผ่นี่ล่ะนี่สานมื้อนี้ผู้ข้าสิเฮียนสานส่อนมื้อนี้เห็นเขาเจ้าสานเห็นเขาเจ้าสานเนาะสิไปเฮียนสานลองเบิ่งมื้อนี้ส่อนใส่ปูใส่ปลาบ้านเฮานี่ล่ะฝนตกฝนตกเมื่อวานนี่ก็คือสิลองสานสานส่อนลองเบิ่งนี่ก็วิธีการเฮ็ดเฮ็ดสานสานส่อนสานส่อนพี่น้องมื้อนี้สิเป็นหรือบ่เป็นก็ลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะอันสานลองเบิ่งเนาะเป็นบ่เป็นก็เบิ่งไปเด้ออันการสานส่อนผู้ข้าก็บ่เคยสานดอกก็ลองเบิ่งลองเบิ่งแต่เห็นเขาเจ้าสานน่ะอยากสานลองเบิ่งดอกมื้อนี้เนี่ยสานส่อนบ้านเฮานะผู้ข้าสิเฮ็ดหลายคลิปนะคลิปตอนแล้วแล้วก็คลิปเริ่มสานนี่คือคลิปเริ่มสานนะสานส่อนนี่แหละคือการสานส่อนฮักบริษัทก็ได้ไม้ไผ่ใช้ไม้ป๊อกไม้ไผ่สองปอกสองป้องได้ไม้ไผ่สองป้องนี่ฮักแบบนี้ได้นะครับแบบนี้แล้วก็เอามาเสียบแบบนี้ได้นี่นี่คือการใช้ส่อนสานส่อนสานส่อนพี่น้องแล้วก็หากระสานแบบนี้ได้ขั้นแรกขั้นแรกเนาะนี่ความไปความมากก็ใส่และใส่ลายคัดเนาะการนี่การสานส่อนผู้ข้าหากะเฮียนเฮียนเฮียนเฮ็ดเฮียนเฮ็ดนะเฮียนเฮ็ดลองเบิ่งเห็นพระเจ้าสานแล้วลองเบิ่งลองเบิ่งนี่ก็คือการสานส่อนพี่น้องเฮียนลองเบิ่งแล้วเป็นในสานส่อนสานส่อนใส่ปลาล่ะนี่ยามปลาขึ้นปลาลงว่าไงนี่ล่ะนี่สานส่อนลายลายสองเขาจะว่าอันนี้หนึ่งกับสองเนี่ยนี่คือการสานส่อนละอันนี้สานส่อนบ้านเฮาที่เป็นเป็นได้ผู้ข้าก็ลองลองเบิ่งได้ลองลองสานลองเบิ่งเห็นเขาเจ้าสานแล้วสิสานลองเบิ่งได้ยังบ่ได้เป็นดอกหากลองเบิ่งลองเบิ่งมันสิเป็นหรือบ่เป็นว่าง่ายสานส่อนนี่ เฮียนเฮ็ดเฮียนเฮ็ดได้นี่ครับบ่แม่นเป็นแล้วนะเฮียนเฮ็ดเฮียนเฮ็ดเฮียนสานส่อน ยี่สิบห้าเส้นได้ เส้นตัวที่ยี่สิบหกมันคือเป็นตัว เป็นตัวสานว่าง่ายๆอันนี้เฮียนสานลงเบิ่งสานส่อนบ้านเฮานี่ล่ะอันนี้เขาว่าส่อนซ้อนล่ะอันนี้ส่อนใส่ปูใส่ปลาบ้านเฮาได้อันนี้หมาน้อยเพิ่นก็มา มาเล่นนำได้หมาน้อยนี่ก็ได้นี่หมาน้อยก็มาเล่นนำได้มาในเฮือนนี่ล่ะมา มาหมูตุนมาหมูตุนชื่อเพิ่นนะหมูตุนได้นี่คือภาพการการสานส่อนสานส่อนได้เฮียนเฮ็ดเฮียนเฮ็ดเฮียนการสานส่อนพี่น้องเด็กเจ้าเฮ็ดเลยเฮ็ดลองเบิ่งแล้วจะเป็นบ่เป็นแล้วลองเบิ่งลองเบิ่งนี่ก็วิธีการสานส่อนเด้อพี่น้องเด้ออันไผบ่เป็นก็ลองลองเบิ่งคือผู้ข้านี่ล่ะว่าง่ายๆลองลองเบิ่งลองสานลองเบิ่งเนาะสานส่อนวิธีการสานส่อนก็คือบ่ง่ายแล้วก็บ่ยากว่าง่ายๆอันนี้เริ่มสิเป็นแล้วได้เริ่มสิเป็นส่อนแล้วนี่นี่หยังเกาะนี่คือภาพเป็นแล้วนี่เริ่มสิเป็นแล้วพี่น้องนี่บัดใกล้สิแล้วก็สิให้เบิ่งอีกได้นี่คือวิธีการสานส่อนสานส่อนสานส่อนใส่ปูใส่ปลาบ้านเฮาเหรอนี่หมาเพิ่นก็มาลิ้นนำได้มาหมูตุนหมูตุนนี่เพิ่นก็มาลิ้นนำได้หมานี่ก็ได้นี่ตอนเช้ามื้อนี้เอาภาพบรรยากาศสานส่อนมาให้เบิ่งมาให้ชมได้นี่คือส่อนส่อนส่อน